สวัสดีค่ะ น้องมินพาเที่ยว Travel with Min วันนี้นะคะเป็นวันที่อากาศดีมากเลยค่ะ ไปรอติดตามชมกันนะคะ ว่าน้องมินจะพาไปเที่ยวที่ไหน ไปเลย ทริปนี้นะคะ น้องมินก็พามาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยได้ขึ้นทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลก พร้อมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและกำแพงเพชร วัดนี้นะคะเรียกว่าวัดโขน ชาวบ้านเล่าว่าทุกๆวันพระจะได้ยินเสียงดนตรีไทยบรรเลงมาจากวัดนี้ค่ะ ชาวบ้านเชื่อว่าข้าวัดบรรเลงดนตรี เพื่อบูชาแด่พระพุทธเจ้าค่ะ วันนี้นะคะเราโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเจอลุงกบนะคะ พามาชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะคะ ลุงกบนะคะเป็น มัคคุเทศก์นะคะที่เชี่ยวชาญมรดกโลกนะคะ เราไปฟังกันนะคะว่าลุงกบนะคะจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างค่ะ
ถูกต้องเพราะว่า บ้านแปลงเมืองเขาถึงสร้างเจดีย์ของเขาเนี่ยจากอิฐใช่ไหมดังนั้นทุกวันนี้เราเรียกว่าอิฐมอญ นี่สวนเขมรจะสร้างบ้านแปลงเมืองเขาหรือว่าปราสาทต่างๆด้วยจากหิน นะครับนั้นสุโขทัยอยู่ระหว่างตรงกลางพอดี จึง นำเอานวัตกรรมของทั้งขอมแล้วก็มอญเนี่ยมามาสร้างบ้านแปลงเมืองของเราถ้าไปดูสุโขทัยก็จะเห็นว่า
ทั้งสองอย่างร่วมกัน
มีทั้งอิฐแล้วก็หินเนาะแต่นี้
ใช่
เมื่อมาถึงศิลาแรง คนเขมรก็ใช้ศิลาแรงทำเป็นโกลนข้างในโกลนของเอ่อเขาเรียกอะไร โกลนของเทวรูปหรือว่าโกลนของปราสาทหิน แปลว่าข้างในเนี่ยเป็นศิลาแรงแต่ข้างนอกเป็นหิน
ที่เราเห็นตรงนี้นะคะเรียกว่าโกลน คือการนำหินศิลาแลงนะคะมาตัดให้เป็นรูปร่างของพระพุทธรูปค่ะ และหลังจากนั้นก็ตกแต่งด้วยปูนปั้นให้เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามค่ะ ขึ้นมาจนเหนื่อยเลยค่ะ งั้นเราก็มาเติมพลังแล้วก็ กินขนมกันก่อนค่ะ เดี๋ยวรอคนอื่นเขาขึ้นมาค่ะ มินนะคะจะพาเข้าไปชมในวัดต่อนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดเจดีย์เก้ายอดนะคะ ที่วัดนี้นะคะก็จะมีเจดีย์ที่เป็นศิลปะล้านนาค่ะ หลังจากที่เราผ่านจากวัดเจดีย์เก้ายอด วัดเจดีย์เอนแล้วก็มาถึงวัดเขาใหญ่ล่างกันแล้วนะคะ สำหรับทริปนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าน้องมินจะพาไปเที่ยวที่ไหนในศรีสัชนาลัยอีกนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องน้องมินพาเที่ยว Travel with Min ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย